สวัสดีครับกลับมากับอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้เราจะพามาดู Bike Custom Made ตัวใหม่ <laughs> ตัวใหม่มาแล้วเข้าไปดูกันดีกว่า มาก่อนที่เราจะไปกันต่อเราก็ต้องกางให้ดูก่อน Bike Custom Made การพับเนี่ยมันก็จะไม่ได้แตกต่างกับ Brompton นะครับผมอย่างแรกเอาคอขึ้นก่อนนะ ขันให้แน่นโอ้จุดพับตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมตัวใหม่ด้วยอะ ดูดีดูดีคือตัวเก่าเป็นพลาสติกนะตัวหมุนตัวนี้แต่ตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมแล้ว เอาขึ้นมาล็อก เฮ้ย work มีความแน่นมาก เอาออกมาปุ๊บกางออก เฮ้ยผมว่าเขาพัฒนาจุดล็อกตัวนี้มาดีมากๆนะครับผมสำหรับรุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยอ่ะหมุนออกปุ๊บ แน่ เฮ้ยสวยงาม สวยงามเลยทีเดียวล่ะ โอ้โหคันนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงถึงความสวยงามของมัน คันนี้คือ Bike Custom Made ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมคันนี้เป็นสี rose gold อ่า rose gold หรือสีเรียกว่ายังไงอ่ะ จะออกว่าแชมเปญก็ไม่ใช่นะจะออกแบบทองแดงทองแดงหน่อยๆ rose gold อ่ะ rose gold คือสีของตัวใหม่เนี่ยนะครับต้องบอกว่าสีมันสวยมากๆสวยมากๆเลยทีเดียวแต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวสีกันเราไปดูอะไหล่ก่อนดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างแล้วก็สเปคเป็นยังไงบ้างปะ อย่างแรกเรามาดูที่ล้อก่อนนะครับล้อตัวเนี้ยคือ Bike Custom Made รุ่นเก่าเนี่ยอะไหล่ที่ให้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วนล้อหลักอานขาจานทุกๆอย่างเลย มันจะให้มาเป็นคล้ายๆอ่าสีดำทั้งหมดอ่าเป็นสีดำทั้งหมดแต่ตัวนี้เนี่ยให้มาเป็นสีเงิน อ่ายกเว้นคันสีดำด้านนะคันเดียวที่จะเอามาเป็นสีดำนะครับผมนอกนั้นเป็นสีเงินหมดผมว่าสวยดูดีมากๆคันนี้ใช้อ่า ล้อแบริ่งมาเรียบร้อยแล้วและเป็นล้อแบริ่งที่ลื่นมากๆลื่นขนาดไหนเหรอคือแค่ดูงานดุมอ่ะอยากให้ดูงานดุมมัน งานของดุมมันก็เนียนมากๆแล้วอ่ะ แค่งานของดุมมันก็เนียนมากๆแล้วผมว่า ตัวนี้เนี่ยสุดๆงานดีสุดๆอ่ะ ยางให้ G Pro วัน มา G Pro วัน ตัวนี้เป็น สิบหก สามสี่เก้า นะครับผมอ่าเป็น หนึ่ง หนึ่งทับแปด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำความเร็วได้อ่าอัดลมยางได้เยอะ พี เอส ไอ สูงตัวนี้ปั่นได้ดีแน่นอนอ่ะเฟรมกับอ่าดูตัวนี้ก่อนดีกว่าก่อนที่ไปเฟรมบางคนมีมาให้ ตัว อ่า ขาอะไรวะ <laughs> ก้ามเบรกโอ้ยพูดผิดไปหมดละก้ามเบรกเนี่ย ก้ามเบรกตัวนี้จะเป็นสีเงิน คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า ไบค์เนี่ยพัฒนา พัฒนาตัวนี้มาได้ดีมากๆ คือจริงๆก็อาจจะบอกว่าทำแบบ Brompton เลยก็ได้ มองอย่างนั้นเลยก็ได้ แต่เป็นการทำแบบ Brompton ที่ได้เนียนมากๆอ่ะ ทำออกมาแล้วผมว่า โหงานเขาสวยจริงๆสำหรับตัวนี้ อ่ะมาดูที่เฟรมกันบ้าง เฟรมตัวเนี้ยตะเกียบ ตะเกียบเป็น chromoly ตัวเฟรมก็แน่นอนเป็น chromoly แน่นอน คือจะบอกว่าเวลาที่ผมทำรีวิวอะครับ ผมก็จะหยิบคันที่ ผมคิดว่ามันหน้าตาดูดีที่สุดออกมาก่อนสักคันหนึ่ง ซึ่งสี rose gold ตัวเนี้ยมันสวยมาก มันสวยจริงๆ อ่าส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมชอบสีนี้ที่สุด มันมากันห้าสีห้าสีใช่ไหมอ่ะมี rose gold อ่ะขึ้นรูปให้ดู rose gold สีดำด้าน สีครีม สีไทเทเนียม สีส้ม แล้วก็สีเขียวมากันหกสีเนี่ยหกสี อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะหยิบคันที่ผมชอบที่สุดมาก่อนแล้วกัน <laughs> คือคันนี้ อ่า rose gold สวยมาก สวยจริง ชอบ อ่ะ มาดูต่อกันด้วยขาจาน ขาจานตัวนี้เป็นกะโหลกเหลี่ยมนะครับผม อ่า แต่ว่าขาจานเนี่ยดูงานมันซะก่อน งานมันเนียนมาก งานมันกริบมาก คือผมว่าเป็นขาจานที่น้ำหนัก เป็นกะโหลกเหลี่ยมก็จริง แต่เป็นกะโหลกเหลี่ยมที่น้ำหนักเบา น้ำหนักเบาเลยล่ะคันตัวเนี้ยมั่นใจเลย เพราะว่ามัน อ่า มันเซาะล่องมาแบบ สุดอะตัวนี้ ถามว่าใครต้องการน้ำหนักเบา ตัวนี้ไม่จำเป็นที่ต้องไปทำอะไรแล้ว จบแล้ว อ่า มันอยู่เท่านี้ผมว่าเพียงพอ แถม ตรงนี้ มีกันโซ่ตกที่มันทำออกมาได้ดูดีมากๆมาให้ด้วย อ่า ไม่ใช่เป็นแบบรัดท่อเฉยๆนะ อันนี้คือเชื่อม อ่า น่าจะเป็นขันน็อตเข้าไปเลย ดูงามอ่ะ ดูงามดูดี <laughs> สวยสวยสวยแอบชอบมันอยู่ อ่ะ ด้านหลังกันบ้าง ล้อตัวนี้มันไม่ใช่เปื้อนนะครับ มันหุ้มพลาสติกไว้อยู่นะครับผม อ่า ล้อตัวนี้เป็นล้อ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ Easy Wheel อ่า ล้อ Easy Wheel ที่สามารถเข็นได้นะครับผม ก็ให้ของดีมาพอสมควรเลยสำหรับตัวนี้ ตีนผีที่ให้มาเป็นสีเงินมาเรียบร้อยแล้ว ตะแกรงเป็นสีเงิน คือทุกๆอย่างแล้วเนี่ยมาดูลงตัวมาก ไบค์คันนี้มากับชุดขับ เจ็ด สปีดนะครับผม เจ็ด สปีด อ่า คือมันผมจะเจอคำถามแน่นอนล่ะ แล้วมันต่างไงกับ Bob เซเว่น อ่ะพูดตรงๆนะผมว่ามันใกล้กันมากจนเทียบกันลำบากใกล้กันมากจนเทียบกันลำบากขึ้นอยู่กับชอบสีสันของตัวไหนมากกว่ากันดีกว่าอ่าอย่างนั้นดีกว่าอ่ะมันใกล้กันมากจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยชอบสีของมิ้นท์บ๊อบเซเว่น จัดบ๊อบเซเว่นชอบสีของไบค์จัดไบค์นะครับผมอ่ะมาดูที่ปลอกแฮนด์กันหน่อย ปลอกแฮนด์มีที่พักมือไม่เรียบร้อยแล้วมือเบรกใช้แบบอ่าสีเงินสวยงามเป็นอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็มี shifter มาให้ตรงนี้อ่าไม่ได้ติดอะไรด้วยคือการใช้งานทำได้ดีมากๆแฮนด์ จะบอกเป็นแฮนด์ M ก็ไม่เชิงเป็นแฮนด์ยกแล้วกันมันจะยกมาไม่สูงมากนะครับผมสำหรับตัวนี้แต่มันสูงพอที่จะปั่นอย่างสบายแล้วนะครับ เบาะ เป็นเบาะสไตล์แบบ อ่ะพูดตรงๆนะอันนี้พูดตรงๆเบาะผมเฉยๆกับมัน <laughs> เป็นเบาะทรงเดียวกับของบอมตันนั่นแหละแต่ว่าผมว่ามันก็อ่ะ ถ้าเกิดว่า ได้นิ่มกว่านี้มันก็อาจจะดี <laughs> ได้นิ่มกว่านี้ก็อาจจะดีแต่บอกก็ถือว่างานดีงานโอเคนะครับผมอันนี้แล้วแต่คนชอบ ลองเอาไปปั่นก่อนถ้าชอบก็ปั่นต่อไปถ้าไม่ชอบก็ค่อยเปลี่ยนก็ได้เบาะมันเปลี่ยนกันง่ายนะครับผมและอยากให้ดูตรงนี้จุดนี้ จุดหมุนต่างๆเป็นงานอลู ซี เอ็น ซี มาเรียบร้อย สวยอ่ะสวยงานดูดีของเก่าเป็นพลาสติกเนอะอันนี้ดูดีมากอ่ะ มาดูจุดต่อไปที่อยากให้ดูคือหลักอาน หลักอาน สามสิบเจ็ดจุดแปด หลายๆคนอาจจะบอกว่า เอ้ยเขาใส่กับอานผิดข้างหรือเปล่าถูกข้างแล้วครับผมถูกข้างแล้วทำไมเขาใส่มาอย่างนี้เป็นเพราะว่าให้ช่วงเนี่ยมันใกล้ขึ้นมามากขึ้น อ่า คนเอเชีย คือต้องบอกอย่างนี้ก่อน ช่วงตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นฝรั่งอาจจะปั่นสบายเนาะอาจจะปั่นสบาย เราใช้หลักอานเยื้องหน้าขึ้นมาทำให้มันใกล้มันมากขึ้นคนเอเชียจะปั่นง่ายขึ้นอ่ะแต่เดี๋ยวผมไปลองคล่อมให้ดูนะไปลองคล่อมให้ดูว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แบบ ใกล้แบบว่าจนปั่นไม่ได้อ่ะอ่ะ ผมสูงร้อยสี่อ่าเจ็ดสิบสาม <laughs> จะบอกว่าร้อยสี่สิบไม่ใช่ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสามเดี๋ยวผมลองคล่อมแล้วก็ ให้ดูว่าท่าที่ผมคล่อมจะเป็นประมาณไหน อันนี้สูงไป อ่ะ ปึ๊บ เนี่ย ถ้าปั่นอย่างสบายอ่ะอย่างสบายองศาของแฮนด์เนี่ยมันจะเข้ามาหาตัวเล็กน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะปั่นได้แบบง่ายขึ้นง่ายขึ้นมือจะแบบอยู่กับที่ที่แบบมันควรจะเป็นน่ะสำหรับตัวนี้เออ ผมว่าการดีไซน์ของไม้มันทำมาได้ดีมาก ดีจริงๆดีจริงๆยอมต้องยอมมัน คราวนี้ ถามว่าผมชอบไบค์ไหม ชอบ ชอบเลย งานดี งานสวย พับเนียน ทุกๆอย่างจะบอกว่าไม่มีอะไรที่จะติมันได้ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ก่อน จักรยานพับที่ทำออกมา กับบอม คือเขาเรียกว่าทำออกมาที่การพับแบบบอมตันเนี่ย ผมว่าผมให้ไบค์เนี่ยอันดับต้นๆเลยดีกว่า เป็นอันดับต้นๆเลย สวยมาก สวยมาก งานเนียนมาก ใครที่ชอบไบค์ แวะเข้ามาดูที่ร้าน ตัวจริงมาอยู่ที่ร้านแล้วนะครับผม ใครที่ชอบทรงอย่างนี้ ลองแวะมาดูไบค์ตัวนี้ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ใครไม่สะดวกมาที่ร้าน ทักมาส่งให้ทั่วประเทศนะครับผม ค่าส่ง สามร้อย บาท สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ค่าส่ง สามร้อย บาทนะครับผม สนใจทักมานะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หรือติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี อ่า แอส ไซ Bike Garden บี เค เค หรือติดต่อ Message ใน Facebook ก็ได้ ได้ทั้งสามช่องทางนะ ผมอวยคันนี้เกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาแต่ส่วนตัวผมชอบจริงคันนี้อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจทักมานะครับผมสนใจทักมา ผมว่าคันนี้งานดีจริงๆอ่ะ ก็ ฝาก Bike Custom Made ตัวนี้เอาไว้ด้วย ตัวนี้เป็น generation ที่สองแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นในถัดๆมาในปีถัดๆมาคือไบค์เนี่ยไม่ได้ออกมาเรื่อยๆ ออกมาปีละรอบปีละรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีหน้า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าไม่รู้ แต่ปีนี้ของใหม่มาแล้ว จัดได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ